พระคาถาชินบัญชร เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์และตกทอดมาแต่โบราณ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้ค้นพบในคัมภีร์โบราณ และเป็นผู้นำพระคาถานี้มาเผยแพร่ต่อ ซึ่งท่านไม่ได้แต่งเอง อานุภาพแห่งคาถานี้เชื่อว่าผู้ใดได้สวดภาวนาเป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความสมบูรณ์พูนสุข ศัตรูหมู่พาลไม่กล้ากล้ำกลาย ไปทางใดย่อมเกิดความเมตตามหานิยม หากท่านมีเวลาน้อย ไม่สามารถสวดคาถาชินบัญชรฉบับเต็มได้ ก็สามารถสวดฉบับย่อ โดยก่อนเจริญภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งจิตเจริญภาวนา สวดพระคาถาชินบัญชร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชินะปัญชระปะริตังมังลักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปะริตังมังรักขตุสัพพทา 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 การสวดคาถาชินบัญชรนั้น ถ้าท่านสวดคาถานี้วันละหนึ่งจบ เชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตอย่างมาก หากว่าถ้าต้องการขอสิ่งใดๆให้สำเร็จ ให้สวดวันละเก้าจบ หรือท่านจะสวดกี่จบ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านเอง เพราะอานุภาพพุทธคุณของพระคาถานี้ขึ้นอยู่กับสมาธิและความตั้งใจของท่านเอง หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และสืบสานบทสวดมนต์พระคาถาต่างๆ ให้ตกทอดไปยังลูกหลาน ขอให้ท่านแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และร่วมกันอนุรักษ์บทสวดมนต์ต่างๆ ร่วมกัน